สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าเพื่อนๆ สวัสดี วันนี้ป้าอ้อยก็พาเพื่อนๆ มาชมสวน เพื่อนๆ มาชมสวน นี่ แล้วก็จะพามาดูนี่ เห็นไหม นี่คือต้นไม้นี่ที่ป้าอ้อยได้ฝังไว้เนาะ ในกระถาง เอ้ย ในลังโฟมเนี่ยเพื่อนๆ นี่ก็ขึ้นมาเยอะเลยนะจ๊ะ นี่ มีไม้ป้ายด้วย ก็ไม่รู้ว่าอะไรนะจ๊ะ นี่มีช้างเผือกใบบัว มีไล่ย่าง แล้วก็นี่ โอ้โห สวย น่าจะเป็นลูกไม้ ป้าอ้อยก็ไม่รู้แล้วเนี่ย กำลังขึ้นเยอะแยะหมดเลยจ้ะ นี่เห็นปะนอ เพื่อนๆ ป้าอ้อยบอกแล้ว ใครที่ไม่มี นี่ดำๆ นี่ก็มีจ้ะ ใครที่ไม่มีพื้นที่เพื่อนๆ เนี่ย สามารถทำแบบป้าอ้อยได้ แล้วเราก็หมัก เหมือนว่าหมักปุ๋ยไปในตัวเลยนะจ๊ะ เห็นไหมเนี่ย นี่เขายุบไปครึ่งนึงแล้วนะจ๊ะ ป้าอ้อยว่าจะย้ายเขาออกไป ไอ้ตรงนี้ที่วันนั้นที่แยกออกไป นี่วันนี้ใหญ่อีกแล้ว อันนี้ก็น่าจะเป็นไกรทองประเสริฐ นี่จ้ะ เห็นไหม อันนี้ดาวเพียงดิน นี่น่าจะเป็นป้าเตะ เพื่อนๆ เนี่ยเขาก็เกิดมาใหม่ อันนี้ก็ด่าง ไม่รู้อะไร นี่ อันนี้ใบยาวๆ ทรงยาวๆ นี่ไม่รู้ต้นอะไร นี่ต้องรอให้ใหญ่อีกหน่อยนึงนี่เพื่อนๆ อันนี้ก็เป็นธาตุบางแก้วจ้ะ เนี่ยเห็นไหม เขาเริ่มโผล่ออกมาแล้วเนาะ นี่เพื่อนๆ นี่ก็ไม่รู้เนาะอะไรนี่ ใบเป็นเงามันวับ เนี่ยเขาก็จะขึ้นมาประมาณนี้จ้ะ เห็นไหม เนี่ยเพื่อนๆ ที่เราปลูกไว้ แต่ตรงนี้ยังหัวยังไม่ขึ้น นี่เห็นปะจ๊ะ เนี่ยคือที่ป้าอ้อยทำไว้เนาะ เนี่ยป้าอ้อยก็พาเพื่อนๆ มาดู ลองทำดูจ้ะ เนี่ยบอนที่มันไม่โต หัวที่เราไม่ต้องการหรือว่าอะไรอะ ไม่ใช่ไม่ต้องการ ที่ยังไม่พร้อมอะ เราก็ใส่ไว้เนี่ย ชำเหมือนชำเข้าไว้ พอต้นไหนสวยเราก็มาแงะแงะใส่ ใส่ในไอ้นี้ของเราจ้ะ ใส่ในกระถางปลูกเพื่อความสวยงามเนาะ นี่ และนี่ก็คือบอนสีของป้าอ้อย อันนี้คือมหาเทพจ้ะเพื่อนๆ มหาเทพ ใบจะใหญ่มาก ไม่ใช่หกโล่งนะจ๊ะ ยังกัดสีไม่เสร็จ นี่มีคนรับแล้วเนี่ย พอแก่แล้วเนี่ยเห็นปะ เดี๋ยวเขาจะกัดออกหมดเลยนะ เนี่ยใบขอบใบผิวแล้ว เดี๋ยวพอนั้นมีหูใต้ใบจะ เขาจะเป็นสีชมพู อันนี้คือมหาเทพ ป้าอ้อยก็มีคนรับแล้วจ้ะ โอนตังแล้ว แต่เขายังไม่ให้ส่ง ป้าอ้อยรับมาจากเจ้าเดียวที่ป้าอ้อยรับมาตอนแรกนั่นแหละจ้ะ และนี่คือสุดรัก สุดรักฟอร์มกอนี่เพื่อนๆ สวย นี่เห็นไหม เขาจ่ายตังค์แล้ว แต่ป้าอ้อยก็ยังไม่ได้ส่ง นี่ แล้วป้าอ้อยก็พามาดู นี่เห็นปะ นี่ ส่วนที่ให้ดูคือป้าอ้อยรื้อหมดเลยเห็นปะ ไม่มีถาดรองน้ำเลย แล้วก็จะย้ายพวกบอนเนี่ย ต้นเล็กต้นน้อยเนี่ย เห็นปะ พอเลี้ยงมาแล้วเนี่ย พอออกดอกแล้วเขาก็โทรมอย่างเงี้ย เพื่อนๆ เนี่ยเขาก็โทรม ถ้าเราไม่รื้อ นี่ นี่ นี่เห็นปะเพื่อนๆ เนี่ย เหลือเท่าเนี้ย กวนอิม ที่ใครซื้อป้าอ้อยไปฟอร์มกอเนี่ย มันก็ยุบ ยุบเหมือนกันจ้ะ มิตรไมตรีก็ยุบ เนี่ยเห็นปะ ยุบหลายต้น ป้าอ้อยก็ทำรื้อ นี่ยักษ์ปักลั่น ใหญ่มากเลย นี่ ตอนแรกใบมีป้ายแล้วเขาก็ไม่มีป้าย แล้วโน่นให้ดูโน่น โอ้โห อีเน่ากับไก่สุพรรณ คือนี่แหละเราก็จะต้องคอยดูคอยไอ้นี้เข้าไปเนี่ย พอต้นไหนเข้าไอ้นี้ยุบเราก็เอามา และนี่ก็คือบรรดาที่ป้าอ้อยเปลี่ยนกระถางจาก 8 นิ้วเป็น 10 นิ้วเมื่อวาน นี่คือชุดเมื่อวานทั้งหมดเลย ได้ทั้งหมด 30 ไหมเนี่ย คือป้าอ้อยจะปล่อยทิ้งเลยนะ ป้าอ้อยจะไม่ยุ่งเลยนะเนี่ย ปล่อยเอาไว้ให้มันเยอะๆ เอาไว้แบ่งปันเพื่อนๆ นี่เพื่อนๆ พอใส่กระถาง 10 นิ้วยันบั้นเอวแล้วจ้ะ คือทั้งสูงทั้งใหญ่นี่ให้ดูนะจ๊ะ แล้วตั้งอย่างนี้เลย รดน้ำเอา เห็นไหม ไม่ได้มีถาดรองน้ำอะไรเลยจ้ะ นี่ โอ้โห สวย มหายมยักษ์ นี่คือมหายมยักษ์ของป้าอ้อย อันนี้เรือนพระนารายณ์ของป้าอ้อย เขามีสี่ใบนะ แต่ป้าอ้อยตัดเขาทิ้งเอง ใบมันไม่สวย ให้มันขึ้นใหม่จ้ะ นี่แหละ แล้วนี่ตรงนี้ยังว่างอยู่ พอป้าอ้อยคิดว่าก็จะเอาพวกกระถาง 5 นิ้ว 6 นิ้ว ที่ป้าอ้อยเอาออกจากตู้อบป้าอ้อยอะ ป้าอ้อยก็จะเอามาเนี่ย ไม่ใช่ตู้อบ หมายถึงอะชิ้นเล็กชิ้นน้อย ชิ้นแยกหน่อของป้าอ้อยอะ เราใส่กระถาง 6 นิ้ว ป้าอ้อยก็จะมาตั้งตรงนี้ เอาไว้รอจำหน่ายเพื่อนๆ นี่ เคลียร์พื้นที่ นี่ยังรกอยู่เลย อันนี้ยังเคลียร์ไม่หมด เห็นไหมจ๊ะ เนี่ย ก็จะทำประมาณนี้ในสวน เมื่อวานนี้ขายไป ที่ลงขายต้นละ 100 เนี่ยจ้ะ เพื่อนๆ ก็เหลืออยู่เนี่ยเท่าไหร่นะ สี่ต้น สี่ต้น ห้าต้นได้นี่แหละ เหลืออยู่เท่านี้ ก็ขอบคุณนะจ๊ะ ขอขอบคุณเพื่อนๆ ทุกคนที่ยังไว้ใจแล้วก็อุดหนุนป้าอ้อยมาเรื่อยๆ อุดหนุนทุกวัน อุดหนุนตลอด ขอบคุณมากๆ เลยจ้ะ นี่แหละ เพื่อนๆ ค่อยๆ ทำไปจ้ะ นี่เห็นไหม บอนสีอะ เลี้ยง ต้องเลี้ยงนานๆ ใบเขาถึงจะใหญ่ เลี้ยงปีเดียว มันไม่ใหญ่หรอกจ้ะ มันต้องข้ามปียุบ แล้วก็ปีก็ยุบ นี่โจโฉ โจโฉป้าอ้อย อวดแล้วอวดอีก คือประทับใจ ได้จะเปลี่ยนเป็น 10 นิ้วแล้ว ป้าอ้อยตัดดอกเขาทิ้งแล้วนะ เพราะว่าป้าอ้อยเอาเกสรไปผสมกับบอนเหลืองนั้นแล้ว เรียบร้อย ติดแล้ว อันนี้ก็คือจันทร์ประกายดาวป้าอ้อย ต้นสวยขายหมดจ้ะ เอาต้นขี้เหร่ไว้ พอออกใบมาหนอนกินอีก อื้อหือ เจ็บหัวใจ อันนี้จันทร์ขาว นี่ เนี่ย ดู เป็นโรคอะไรเนี่ย ทำคลิปกระทืบรถเนี่ยกูลืม มันหนานะฮี่เพื่อนๆ นี่เห็นไหม หนอนมันเจาะ เพื่อนๆ เจาะหมดแล้วตรงนี้ ตรงนี้ยังไม่ได้เก็บเลย นี่เห็นไหมจ๊ะ เนี่ย เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาเก็บทางนี้จ้ะ นี่ไง นี่คือยักษ์วิชุดาของป้าอ้อยที่บอกแพงอะเพื่อนๆ ที่มันไม่มีสีชมพู เลี้ยงไปเลี้ยงมาสีชมพูหายเนี่ย โอ้โห สวยมาก ของแพงเนี่ยเห็นปะ แต่นี่แทงหลอดใหม่มีสีชมพูมาแล้วเพื่อนๆ เนี่ยคือนางยักษ์วิชุดาจ้ะ นี่ป้าอ้อยก็มีแม่พันธุ์เก็บไว้หนึ่งต้น อันนี้หงสุวรรณ อันนี้ก็ที่ว่าป้าอ้อยว่าง้าวกวนอู แล้วเขาบอกไม่ใช่หรอก นู่น รุ่นแรกที่ป้าอ้อยซื้อมาคือเนี่ย รุ่นใบแรกเขา แต่ไอ้ใบข้างบนนี้คือนี่ใบใหม่ที่ป้าอ้อยมาเลี้ยงนี่สูงอย่างนี้เลยนะจ๊ะ ตอนแรกอยู่ขนาดนั้นนั่นน่ะ เรื่องๆ น่ะ คือใบเก่าเขาเนี่ย ที่ไอ้มันสูงขึ้นมานี่คือชุดใหม่ แล้วก็อันนี้ก็คือเพชรพันล้าน นี่เพื่อนๆ กำลังกัดสี นานกว่าจะกัด นี่ อันนี้เท่าถาดกินข้าวเลยนะเพื่อนๆ มันไม่เข้าอ่ะ นี่ไก่สุพรรณ ไก่สุพรรณเลยเพื่อนๆ จ้า นี่แหละ เนี่ยป้าอ้อยก็นั่นไว้ อันนี้บอน บอนที่ป้าอ้อยบอกบอนแปลกบอนเก่า อันนี้เขารับแล้ว นี่เทพนรสิงห์ นี่จ้ะเพื่อนๆ เทพนรสิงห์เห็นไหม มีแข้ง อุ๊ย แข้งยังด่างเลยนี่ เห็นปะจ๊ะ นี่คือเทพนรสิงห์เนาะ นี่รูปร่างแบบนี้ไม่ได้ขายนะจ๊ะ <laughs> จะไว้ทำพันธุ์ ตั้งไว้อย่างเงี้ยเพื่อนๆ ให้มันไอ้นี้ไง จะได้เอามันไปทำพันธุ์ไงจ๊ะ เอาน้องไปทำพันธุ์เนี่ยเพื่อนๆ ตั้งให้เขาละหกละเฮิ่น เดินดินเดินอากาศอยู่อย่างนี้เลยจ้ะ นี่เนาะ เนี่ยคือบรรดาส่วนป้าอ้อยเนี่ย ตรงเนี้ยป้าอ้อยที่เคยตั้งเป็นแถวๆ ป้าอ้อยโละหมดแล้วนะ โละทำให้เตียนโล่งแล้วก็จะตั้งใหม่จ้ะ เนี่ยเห็นปะจ๊ะ นู่น อันนู้นก็จะเป็นกระถางทั้งหมด กระถาง 10 นิ้วทั้งหมด นู่น นี่ค่อยๆ ขยับ ป่าเดี๋ยวพาไปดูอีกที่หนึ่งจ้ะ อ้าว อันนี้ก็มานี่ ที่ที่สองออกมา อันนี้ก็คืออยู่โล่งๆ ไม่ได้อยู่ในอันอะไรเลยเห็นปะเนี่ย วางไว้งี้ ตู้อบก็คือจะเป็นอบพวกชิ้นเล็กๆ เนี่ย มีสามตู้ เห็นปะจ๊ะ แต่ตู้ไม่ได้มาตรฐานหรอก ลมเข้าทุกอัน <laughs> ลุงทำไม่เป็น ทำมาตามมีตามเกิด นี่ไง <coughs> ป้าอ้อยก็จะเอาลูกเล็กลูกน้อยออกมา เนี่ย เห็นปะ เนี่ยคือกระถาง 4 นิ้ว ป้าอ้อยเพิ่งจะเอาออกมาเมื่อกี้นี่แหละ อันนี้ก็จะเป็นไม้แยกหน่อ เนี่ย เห็นปะจ๊ะ มีชื่ออะไรมั่งอะ มีนายทองเม่น มีสุโขทัย นี่ป้าอ้อยนำเสนอนี่ อันนี้คือบอนเก่านะเพื่อนๆ แล้วไม่ค่อยมีใครนั้นนะ เอามาขายจ้ะ อันนี้คือสุดสาครนะจ๊ะเพื่อนๆ ป้าอ้อยผ่าหกชิ้นได้มาสามชิ้นมั้ง อยู่ตรงไหนอีกต้นหนึ่งไม่รู้เลย ยังหาไม่เจอเลย นี่แหละจ้ะเพื่อนๆ นี่คือบอนสีที่ป้าอ้อยเพิ่งจะเอาออกมา ให้เขาอยู่ข้างนอก นี่ให้ดู แล้วก็อันนี้คือท้าวสัตตลุงเพื่อนๆ นี่เห็นปะจ๊ะ ป้าอ้อยจะมาเปลี่ยนใส่กระถาง 6 นิ้ว นี่เห็นไหม ให้ดูนี่ กัดสีแต่เด็กเลยเนาะ เพราะเราปาดจอมไงจ๊ะเพื่อนๆ จ้า เราปาดจอมเขาก็จะออกมาทีเดียว แล้วอันนี้ก็คือ ฮะ ขายบอน <laughs> และอันนี้ก็ไอ้นี่นะจ๊ะ เห็นไหม อันนี้เป็นยักษ์ ยักษ์ ฮะ เออ ลมมันพัดไง จ้ะ แล้วก็นี่คือยักษ์ทศคีรีวัน ป้าอ้อยเอฟมาเพื่อมาเป็นแม่พันธุ์ นี่เอฟมาตั้งแต่ใบเล็กกว่านี้นะจ๊ะ นี่มา 2 เดือนแล้วนะจ๊ะ เนี่ยประมาณ 2 เดือน ยักษ์ทศคีรีวัน นี่แหละเพื่อนๆ ป้าอ้อยก็พอแยกหน่อเสร็จ ป้าอ้อยก็จะมาใส่เนี่ย ใส่ในตู้ของป้าอ้อยที่มีเนี่ย พอเสร็จแล้วป้าอ้อยก็ออกมาแบบนี้ แล้วก็มาใส่กระถาง 6 นิ้ว เนี่ย ไม่ว่าไม้แยกหน่อจะแยกหน่อใหญ่ก็เนี่ย ก็จะมาวางไว้อย่างเงี้ยจ้ะ พอนั้นก็ตัดแต่งกิ่งให้สวย เนี่ย อันนี้พวกหน่อพวกใหญ่ๆ แล้วก็ไอ้ 6 นิ้วที่ป้าอ้อยเอามาใส่เนี่ย เห็นปะ ป้าอ้อยจะมาวางอย่างนี้แหละ พอต้นไหนแข็งแรงป้าอ้อยก็ยกเอาไปแบ่งปันเพื่อนๆ นี่ แล้วก็นี่ก็มี นี่ อันนี้ก็คือบ่อลุ่มของป้าอ้อยทั้งหมด นี่จะเป็นไซส์ 5 นิ้ว 6 นิ้วทั้งหมดจ้ะ แล้วนู่นก็เป็นแม่พันธุ์ นู่นเห็นปะ ข้างนอกเนอะ เป็นแม่พันธุ์ตากแดดตากลมตากสารพัดเนี่ย ให้มันอยู่อย่างนี้เลยนะจ๊ะ นะ แม่พันธุ์ป้าอ้อยจะวางข้างนอกแบบนั้น ป้าอ้อยก็จะไม่มีอะไรเลยเนี่ย เห็นปะเพื่อนๆ ก็จะประมาณนี้เนาะ นี่คือส่วนที่สอง ใช้บริเวณหน้าบ้านทั้งนั้นเลยจ้ะ นี่ประมาณนี้เลย และนี่ก็เป็นอีกส่วนหนึ่ง ฝั่งขวามือของป้าอ้อย ถ้านับจากหน้าบ้านเนาะ ตรงนี้ป้าอ้อยก็จะมานั่งทำคลิปบ้างอะไรบ้าง ก็จะเนี่ย ไม้ตัวไหนที่แบบเหลือจากที่แต่ก่อนเคยสะสมมา ป้าอ้อยก็จะมาทิ้งไว้ตรงนี้ โดยมากตรงนี้จะเป็นแบบว่าไม้จอม ที่แบบตัดหัวตัดจอมแล้ว แล้วก็เป็นไม้ที่แบบแยกออกมามั่ง ฝากเลี้ยง คือแบบว่ามันไม่สวย แล้วก็ <laughs> งัดแงะมา แล้วก็มาไว้ในนี้ ฝากไว้ในนี้เนี่ย แล้วก็ไม้เนี่ยประมาณเนี้ยเพื่อนๆ เนี่ย เห็นปะ ไม้ที่มันไม่สวยแล้วป้าอ้อยก็ตัดเนี่ย ตัดแล้วให้มันโผล่ขึ้นมาเองแบบเนี้ยจ้ะ เนี่ย ตัดอย่างนี้ก็ไม้จอมร่วงราดอย่างเงี้ย เนี่ย เห็นปะ ตัดพอโผล่ขึ้นมาป้าอ้อยก็ <laughs> มันสวยก็เอาไปขายเพื่อนๆ นั่นแหละจ้ะ เนี่ยประมาณนี้ เนี่ยเห็นปะ เนี่ยป้าอ้อยก็จะมาฝากไว้อย่างนี้แหละ อันนี้ก็คือที่แบบว่า เขาเรียกว่า คนไข้ห้องฉุกเฉินนั่นแหละเพื่อนๆ ต้องมาไว้ ICU ตรงนี้ก่อน <laughs> บอกเขาดีเราก็จะไปไว้ทางนู้น ซ้ายมือ พอดีเยี่ยมก็เข้าไปในโรงเรือนของป้าอ้อยทางนู้น นู่นเห็นปะจ๊ะ เนี่ยป้าอ้อยก็จะมีแค่นี้แหละ เวิ้งหน้าบ้าน ทำบ้านๆ ประมาณนี้ ตรงนั้นมีสาม ตรงนี้มีอีกสองตู้นะจ๊ะ สองตู้นี้เอาไว้ใส่ชิ้นปาดจอม ที่ปาดจอมแล้วฝัง ที่ปลูกเพื่อนๆ ที่ปาดจอมแล้วก็ปลูก ก็เอามาใส่สองตู้นี้ พอเขาเริ่มมีหน่อมียอดอะไรขึ้นมา ป้าอ้อยก็เอาไปแยกหน่อ แยกหน่อเสร็จใส่กระถาง 4 นิ้วก็ไปใส่สามตู้นั้น พอใส่สามตู้นั้นเสร็จ พออยู่ได้สักเดือน 2 เดือนก็คัดมาต้นใหญ่ๆ แบบเมื่อกี้ที่ป้าอ้อยให้ดูอะ ก็มาเปลี่ยนกระถางเป็น 6 นิ้ว พอได้ 6 นิ้วก็ไปแช่ในบ่อข้างๆ ตรงนั้นเลยจ้ะ นั่นแหละ พอแช่เสร็จบางทีก็ไปแช่ข้างในนู้น ก็เอาไว้รอให้เพื่อนๆ เอฟประมาณนั้น ใครเอฟก็เอฟ ใครไม่เอฟเราก็เลี้ยงต่อไปให้มันสวยจ้ะ เอาละ ป้าอ้อยก็มีเรื่องราวแค่นี้เนาะ แล้วเดี๋ยวป้าอ้อยก็จะมาขายบอนสีกันนะจ๊ะ อ้าว <coughs> เดี๋ยวเราจะมาขายบอนสีกันนะจ๊ะ ต้นที่หนึ่งนี่มีนามว่าปีกกินรีนี่ วันนี้มาในนี่นั่งขายแบบนี้เนาะ มาโอ๊ยในทิศทางแบบนี้บางนี่ดูหางยาวๆนี่ปีกกินรีนะจ๊ะ นี่กอนี้เพื่อนๆเห็นไหม กอนี้นี่มีซ่องต้น มันจะมีลูกน้อยหนึ่งต้น ป้าอ้อยขอที่250 บาทจ้ะปีกกินรีโอ้ยลมพัด <laughs> ลมพัดสวอยสวายต้นที่หนึ่งนะจ๊ะ ต่อไปต้นที่สอง ต้นที่หนึ่งไปแล้ว นี่ให้ดูมุมไกล ต้นที่หนึ่งปีกินรี250เนี่ยใบเก้านะจ๊ะมันอาจจะเรื่องเนาะ เรื่องซ่องใบแหละเพื่อนๆไปตัดเอา นี่คือใบไม้ที่ป้าอ้อยเลี้ยงมาหูยาวเฟยเลยอันนี้ ป๊าดติโท เนี่ย พอไปไว้ใต้ต้นมะม่วงมันเป็นอย่างเงี้ยเดี๋ยวป้าอ้อยล้างใบให้จ้ะเนี่ย เห็นปะจ๊ะนี่โอ้โหยังงามนี่ปีกินรีเนาะ250กระถาง8 นิ้วจ้า แล้วก็อันนี้คือนายทองเม่นเพื่อนๆนายทองเม่นนี่ เริ่มกัดซี่ประมาณนี้ นี่ใบยังกับพลาสติกเลยจ้ะเคี้ยว เคี้ยว สะท้อนสวยๆโอ๊ยมาข้ามรถใส่หัว <laughs> ยี่แต่ตอนมาข้ามโอ๊ยเจ็บ ไอ้สัตว์เหลวตรงเฮ้ยมันรถใส่หัวกู นี่นะจ๊ะเพื่อนๆขอโทษพูดไม่พอ อันนี้นายทองแม่น250 บาทเหมือนกันจ้ะกระทั่ง8 นิ้วดูต้น นี่เพื่อนๆไปเลี้ยงเอาโอ้โหยังงาม นายทองเม่นเอ๊ะไม่เคยค่ายบอนซี่ในลักษณะแบบนี้เพื่อนๆเอาแบบง่ายๆวันนี้เดินเอา เมื่อเราพาเพื่อนๆเที่ยวไงจ๊ะพาท่องเที่ยว จะพาไปเที่ยวทะเลนี่ อันนี้มีนามว่าเงินแสนเพื่อนๆเงินแสนมีลูกมีดอกนะจ๊ะมีลูกซ่องต้น ป้อยก็ข้อที่250 บาทจ้ะ อันนี้มีค่าส่งด้วยนะจ๊ะค่าจะส่ง70 บาทนะจ๊ะนี่เงินแสน250ต่อไป อันเนี้ย ลูกไม้เพื่อนๆลูกไม้ต้นนี้กอนี้ก้านดำ นี่ใบไม้ให้ดูรูปร่างแบบนี้นะจ๊ะ กอนี้ป้าอ้อยข้อที่250 บาทจ้ะกระถาง8 นิ้วเนาะ250 บาท แล้วอันนี้ก็คือตะละแม่กุสุมาจ้ะตะละแม่กุสุมา อันนี้ก็250 บาทจ้ะกระถาง8 นิ้วซี่เขาอาจจะนั่นแหละเพื่อนๆมันโดนแดด <laughs> มันไม่ได้อยู่ในไอ้นู้นซี่ก็เลยจะดันๆหน่อยเพื่อนๆโอ้โหแต่แข็งแรงแข็งแกร่งเพื่อนๆต้นใหญ่ <laughs> สวย250จ้ะ แล้วก็มีลูกไม้แตงโม ลูกแตงโมกอแน่นๆแบบนี้จ้ะ อันนี้ก็250 บาทเหมือนกันจ้ะลูกไม้แตงโมนี่เนาะแบบนี้นะจ๊ะ เอาแล้วนี้นะใครจะชอบกระถางละ250มีค่าจัดส่ง70 บาทนะจ๊ะ อันนี้กระถาง8 นิ้วป้าอ้อยข้อไส้สัก สองกระถางเนาะ ถ้าสามกระถางมันก็ เกินอัตรา แต่กระถางเดียวก็ได้ ไม่เป็นไรไม่ว่ากันหนึ่งกระถาง70สองกระถาง70เพื่อนๆนี่ แล้วแต่เนาะที่ใครชอบ อันนี้เดี๋ยวป้าอ้อยจะพาไปดูกระถาง5 นิ้วโอ้ยลมพัดลมพัดนี่วันนี้เรามาในบรรยากาศแบบนี้เพื่อนๆจ้า ต่อไป อันนี้มากระถาง5 นิ้วนะจ๊ะกระถาง5 นิ้วก็นี่หกล่งเพื่อนๆหกล่งหกล่งกอนี้ ใครจะรับป้าอ้อยข้อที่150 บาทจ้ะหกล่งกอนี้เนาะ150นี่เพื่อนๆเห็นชัดไหมจ๊ะวันนี้มาในมุมแบบนี้เนาะลองดูมั้งเนาะหกล่ง150 บาท เตี้ยยกให้หน่อยดิเอายกไปทางนู้นแล้วพี่ก็คอยเป็นคนยกเซอร์มาวางตรงเนี้ยเออเราจะได้ไม่ต้องก้มนะอันนี้มาวางตรงนี้เออนี่วางตรงนี้สิจะได้เห็นเห็นอันนี้คือนางไม้นะจ๊ะนางไม้หมาแยกนอพอดีมีคนถามป้าอ้อยว่าป้าอ้อยที่แยกนอค่ายังไง ก็ค่ายตั้งแต่150 บาทถึง200 บาทเนาะอันนี้นางไม้ป้าอ้อยก็ค่ายที่150 บาทมีหัวนะหมายแยกนอนั่นแหละจ้ะ150 บาทอ่ะวาง ต่อไป อันนี้ก็คือลูกไม้จ้ะลูกไม้อันนี้มีลูกด้วยเพื่อนๆมีลูกด้วย อันนี้ก็150 บาทจ้ะตอนนี้ป้าอ้อยไม่มีปลายทางนะจ๊ะเพื่อนๆเพื่อนๆถ้ามาเพราะว่าป้าอ้อยไม่มีเนาะป้าอ้อยก็เลยไม่ได้ให้ไอ้นี่ป้าอ้อยก็ขอโทษด้วยนะจ๊ะอันนี้คือเพชรพันล้านจ้ะเพชรพันล้านนี่เห็นปะนี่ข้องป้าอ้อยจะเป็นใส่แม่พันธุ์ทั้งหมดเลยนะจ๊ะเพื่อนๆจ้าไม่แม่พันธุ์ก็ดูการกัดซี่ซะก่อนเพชรพันล้านก็150 บาทจ้ะต่อไปนะไม่ยิบตรงให้ด้วยนะอันนี้มีนามว่าพญาสัตบรรณจ้ะเพื่อนๆจ้าพญาสัตบรรณนี่แทงรอดไหมแล้วเนาะพญาสัตบรรณต้นนี้ป้าอ้อยข้อที่150 บาทจ้ะต่อไป อันนี้มีนามว่านางพลิ้วจ้ะนางผิว นางผิวใครจะรับต้นนี้ป้าอ้อยข้อที่150 บาทจ้ะนี่นางผิวอ่ะยกไปต่อไปอันนี้มีนามว่าอะไรนะ นางรากสดเทวีเพื่อนๆนางรากสดเทวีจะป้ายแบบนี้นะจ๊ะ150 บาทจ้ะ150 บาท ต่อไป อันนี้มีนามว่ามหาราชินีนี่ใบเขาเป็นอย่างนี้นี่ไม่ใช่พันวังนะจ๊ะเพราะว่าใบเขาจะซี่จะดันๆกว่าเนาะนี่ให้ดู นี่มหาราชินี150 บาทจ้ะต่อไปสองตัวนี้ไม่ต้องค่ายหรอกไม่สวยข้างบนเนี่ยอันนี้มีนามว่าห้องเฮิรนเพื่อนๆห้องเฮิรนอีกต้นไม่รู้อะไร ใบหน้าหน้ามันอยู่ด้วยกันนะจ๊ะเพื่อนๆจ้าก็150 บาทเหมือนกันจ้ะต่อมาอันนี้มีนามว่า นารายณ์แปลง เนี่ยป้าอ้อยได้มาในนามกุเปรัน เอาความจริงอะเพื่อนๆ กุเปรัน เขาบอกกุเปรันโบราณนะจ๊ะ ป้าอ้อยก็ไม่รู้ ป้าอ้อยขอโทษ ป้าอ้อยก็นึกว่าป้าอ้อยจำสับสนว่ามันนารายณ์แปลง ไม่ใช่นะ อันเนี้ยคือกุเปรันโบราณนะจ๊ะ ป้าอ้อยได้มาในนามกุเปรันโบราณเนี่ย เขามีสะพานนะจ๊ะ ซ้าย เอ้ย ก้านเขามีสะพานดำแบบนี้เนาะ กุเปรันโบราณ 150 บาท อันนี้ก็คือจองถนนจ้ะเพื่อนๆ จ้า จองถนน จองถนนมีสองต้นนะจ๊ะ ในกระถาง อันนี้ก็ 150 บาทจ้า เอาละจ้ะเพื่อนๆ จ้า วันนี้ป้าอ้อยก็มีเรื่องราวดีๆ เนาะ มาแบ่งปันเพื่อนๆ ประมาณนี้ ไม่ว่าจะเป็นการที่เพื่อนๆ ทำบอนสี เราก็ช่วงที่มันยุบมันอะไร เพื่อนๆ ก็ลองรื้อลองทำดูเนาะ ว่ามันจะเป็นแบบไหนแบบไหน แล้วก็ใส่กระถางอะไรอย่างเงี้ย ก็แล้วแต่แหละเพื่อนๆ เอาแต่ความเหมาะสม แล้วก็เนี่ย ไอ้ที่มันไม่โตมันไม่นั่นก็เอามาทิ้งไว้อย่างเงี้ยเพื่อนๆ เดี๋ยวเขาก็ใหญ่ เขาก็ เห็นไหม มีหัวมีอะไรให้เราแงะ เราก็แงะมาได้นะจ๊ะ นี่ เช่นต้นนี้ อันนี้เป็นชมพูอันดามันนะจ๊ะเพื่อนๆ จ้า บอนบ้านๆ แต่ก็หายากนะจ๊ะ ที่จะใบจะก้านสีชมพู อันนี้อะไรวะ ไม่ลืมนะ เอาป้ายปักไว้เพื่อนๆ <laughs> ไม่มัว กะลาโฮม นี่ เห็นไหม ตอนนั้นนะสะเงาะสะแงะ นี่เพื่อนๆ กะลาโฮมเนี่ย ป้าอ้อยก็ได้กะลาโฮมอีกแล้วต้นหนึ่ง อันนี้โรทาเซนจ้ะ นี่คือโรทาเซน อันนี้โจโช อุ๊ย ไม่ใช่ อันนี้จ้ะ โจโช นี่เห็นปะ อันนี้ปลาบู่ทอง อันนี้ก็พญาสัตบรรณจ้ะ นี่พญาสัตบรรณ อันนี้ไก่แก้วตาเสือเพื่อนๆ นี่ ตองอ่อนตองอ่อน อันนี้อะไรไม่รู้ เนี่ย เห็นไหม ได้ทุกอันเลย โอ้ย อันนี้ ไอ้นี่ ชินบัญชร นี่เห็นไหม มันปลูกไม่โตไง เอฟมา มันไม่โตเพื่อนๆ เนี่ย ป้าอ้อยก็เอามาใส่แบบนี้ นี่เห็นปะจ๊ะ นี่แหละ นี่คือการทำบอนสีของป้าอ้อย ทำแบบง่ายๆ แล้วป้าอ้อยก็จะแงะ พอแงะใส่กระถางหมด ป้าอ้อยก็ใช้ดินในนี้แหละ ดินในนี้ ดินนะมีไม่เท่าไหร่นะจ๊ะ มีนิดเดียว นอกนั้นเป็นใบก้ามปูทั้งหมดเลย ป้าอ้อยก็จะเอาตรงนี้แหละมาผสม ผสมกับใบก้ามปูที่ป้าอ้อยหมักไว้ ก็ปลูกบอน ไม่ได้ใส่ปุ๋ยอะไรเลยจ้ะ นี่แหละ ทำประมาณนี้นะจ๊ะ ป้าอ้อยสุดท้ายนี้ป้าอ้อยขอขอบคุณนะจ๊ะ ขอขอบคุณเพื่อนใหม่เพื่อนเก่าทุกคนเนาะ ที่แวะเข้ามาทักทายนะจ๊ะ แล้วก็ฝากเพื่อนใหม่ ช่วยกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าอ้อยด้วยนะจ๊ะ ขอขอบคุณจากใจจริงๆ เลยนะจ๊ะ แล้วก็นี่ เดี๋ยวป้าอ้อยจะมาดู บางคนว่า เฮ้ย ป้าอ้อยฉันนะไม่มีอะไรนะ ไม่มีกระถางเยอะหรอกไม่ได้มีพื้นที่แล้วจะทำยังไงไอ้บอนที่มันปลูกมานานๆกระถางใหญ่ๆนี่ป้าอ้อยจะให้เพื่อนๆดูนี่ ตอนนั้นอะจำได้ปะที่ป้าอ้อยบอกว่า ให้เอาดินเติม ป้าอ้อยก็ห้าอะไรอะพรวนดินก้อนพรวนให้มันนั้น แล้วผสมใบก้ามปูไม่วันนั้นใส่ใบก้ามปู ใส่อะไรวะใส่ยาพารามั้งถ้าจำไม่ผิดเนาะแล้วป้าอ้อยก็ผสมดินปกติแล้วป้าอ้อยก็มาเติมเนี่ยเห็นไหมเติมพอนั้นมันก็ยุบอีกแล้วเนี่ย แล้วตอนนั้นมันจะรอจะแล่เนี่ยเพื่อนๆดู เนี่ย เป็นพุ่มเป็นกอนี่ แตกใบใหม่ ไม่ต้องลองน้ำจ้ะเห็นปะ เข้าก็จะแตกพุ่มขึ้นมาใหม่เนี่ยใหญ่เห็นปะ สวยเหมือนเดิมนี่ เนี่ยพลักเนี่ยป้าอ้อยจะบอกหัวใหญ่มากแต่ป้าอ้อยก็คือแบบว่าขยายพันธุ์ไปไอ้นี่แล้วมีเยอะแล้ว แล้วต้นใหญ่มันไม่มีป้าอ้อยก็เลยเก็บไว้ไอ้จริงบอมีก้านเดียวนี้คือหัวใหญ่มากนะจ๊ะ ป้าอ้อยก็เลยเอามาให้ดูตัวอย่างจ้ะเพื่อนๆจ้า นั่นแหละเพื่อนๆลองดู ถ้ายังไงก็ลองถ้าเกิดว่าปลูกมานานแล้วไม่อยากขยับก็พรวนดินให้เข้าหน่อยเมื่อว่ารากฝอยเขาคาดเรืออะไรก็ช่างเขาเหอะ แล้วเราก็เพิ่มดินให้เข้านะจ๊ะ เอาแล้วนะป้าอ้อยก็แนะนำเพื่อนๆได้ประมาณนี้เนาะสุดท้ายนี้วันนี้ ป้าอ้อยก็ขอขอบคุณเพื่อนทุกคนนะจ๊ะขอให้เพื่อนทุกคนโชคดีฝากเพื่อนใหม่ที่แวะเข้ามา ช่วยฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าอ้อยด้วยนะจ๊ะขอขอบคุณเพื่อนเก่าทุกคนเลย วันนี้ป้าอ้อยก็ต้องขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะจ๊ะสวัสดีจ้า